คนที่จะมาเป็นทายาทสืบทอดธุรกิจของท่านในวันนี้ ท่านมีคำตอบแล้วใช่ไหมครับคำตอบของท่านคืออะไรครับ แม้ว่าจะเป็นลูกชายคนโต ลูกชาย หรือเพศสภาพใดก็ตาม หรืออายุเท่าไหร่ก็ตาม หรือจะมีคุณสมบัติการศึกษาอย่างไรก็ตาม คุณสมบัติเหล่านี้เป็นเรื่องอดีตครับ ในยุคปัจจุบันทายาทที่จะมาสืบทอดในรุ่นใหม่ ๆ เอง อาจจะไม่ยอมรับในสิ่งเหล่านี้เลย แนวคิดลักษณะนี้เราจะมีการหล่อหลอม Successor ให้กับธุรกิจครอบครัวเราอย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ สวัสดีครับ ผมนิติเนื่องจำนง ผู้อำนวยการอาวุโส Wealth Planning and Family Office จาก SCB ครับ Family Wealth Code by SCB Wealth ถอดรหัสความมั่งคั่งสู่มรดกแห่งความสำเร็จ เรากำลังมีความท้าทายในเรื่องสมาชิกในครอบครัวน้อยลงเรื่อยๆ หรือการ shortage ของอัตราการเกิดนั่นเองครับ จากเดิมที่เราเคยบอกว่าลูกหลานเราในหลายๆ คนนั้นต้องจบการศึกษานั้น ต้องจบการศึกษานี้ ต้องเป็นเพศนี้ ต้องอายุเท่านั้น ต้องเป็นแบบนี้ เราอาจจะเอา requirement เหล่านั้นมาเลือกไม่ได้นะครับ เพราะสมาชิกในครอบครัวน้อยลง และแน่นอนทายาทรุ่นใหม่เอง ไม่สามารถจะหยิบยกในเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาพูดคุยกันได้ ว่าเราเป็นพี่คนโต พี่คนกลาง น้องคนเล็ก เพราะมิฉะนั้นแล้วความขัดแย้งจะเกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีที่เราพูดกันเลยครับ เนื่องจากว่ารุ่นใหม่ ๆ นั้น เราเอาเรื่องคุณภาพ เรื่องความสามารถ เรื่องความเหมาะสมในการดูแลกิจการในแต่ละเรื่องมาคุยกันมากกว่าสถานะในครอบครัวครับ และเรื่องที่ 2 คือความท้าทายในเรื่องดิจิทัลหรือ AI โลกแห่งอนาคต ที่ทุกคนรู้ดีว่าวันนี้โลกเราเปิด และเทคโนโลยีเปลี่ยน ความท้าทายเหล่านี้เราคงต้องหยิบยกขึ้นมาเป็นองค์ประกอบในการหา successor ด้วยเช่นกัน และในข้อที่ 3 ครับ เป็นเรื่องของสังคม เป็นเรื่องของการกุศล เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม หรือที่เรารู้จักกันใน ESG นั่นเองนะครับ เราต้องบอกว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องฉาบฉวยอีกต่อไป เป็นเรื่องที่จะต้องแทรกซึมเข้าไปในจิตวิญญาณของสมาชิกในครอบครัวรุ่นใหม่ ๆ เลย เพื่อจะมาเติมเต็มในการดูแลครอบครัวตัวเอง ดูแลธุรกิจครอบครัว และดูแล Ecosystem ทั้งหมดที่มีการค้าขายด้วยอยู่เช่นกัน สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือองค์ประกอบสำคัญที่เราจะเฟ้นหาใน Successor คนต่อไปครับ ทางออกในเรื่องนี้เราคงต้องยอมรับว่าจะต้องมีการสร้างพื้นฐานของครอบครัวที่ดีหรือ Family Foundation นั่นเองนะครับ เป็นการหล่อหลอมทายาทตั้งแต่เกิดใหม่ จนเติบโตขึ้นมาเลยครับ การหล่อหลอมเราหล่อหลอมอะไรกันบ้าง เราหล่อหลอมจิตวิญญาณ DNA ของครอบครัวเรา ซึ่งแต่ละครอบครัวจะมีไม่เหมือนกัน เพราะนั้นครอบครัวเราอยากให้เป็นอย่างไร อยากทำอะไรและไม่อยากทำอะไร เราควรจะหล่อหลอมกันในลักษณะนี้ให้ได้ เรื่องที่2ครับเราควรจะหล่อหลอม mindset ของสมาชิกในครอบครัวตั้งแต่เด็กรุ่นใหม่ๆเลยว่าสมาชิกควรจะมี mindset ควรจะมี positive thinking ควรจะมีความคิดต่อสังคมอย่างไรไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมสังคมและกฎระเบียบที่เราจะต้องทำตามในเรื่องของ ESG นั่นเองเพราะเราต้องยอมรับจริงๆว่าการที่เราจะยั่งยืนได้ทั้งในเชิงครอบครัวและในเชิงธุรกิจครอบครัวเองเราต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรมและข้อสุดท้ายครับที่เรามักจะเจอความท้าทายนี้เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในครอบครัวเองก็คือเรื่อง ethical หรือคุณธรรมนั่นเองนะครับเราจะพบว่าคุณธรรมจึงเป็นเรื่องสำคัญเพราะการโลภการอยากได้มากกว่าพี่น้องการมองหาอำนาจมากกว่าคนในครอบครัวนั่นคือปัญหาของธุรกิจครอบครัวที่เกิดการล่มสลาย เพราะนั้นเองเราจึงต้องสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นอย่างจริงจังในครอบครัวตั้งแต่พื้นฐานเลย เพราะฉะนั้นอยากจะเน้นย้ำนะครับว่าการหา successor นั้นไม่ใช่หาเบอร์หนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่หา CEO หรือ MD เท่านั้น แต่หาทุกระดับชั้นของการเป็น successor เราอย่าลืมนะครับว่าธุรกิจครอบครัวนั้นเราเริ่มตั้งแต่ผู้ถือหุ้นเราเริ่มตั้งแต่คณะกรรมการเราเริ่มตั้งแต่ผู้บริหารการหา successor นั้นไม่ใช่เพียงแต่หาคนคนเดียวองค์กรไม่สามารถที่จะ rely on หรือยอมรับคนคนเดียวได้ที่จะให้เกิดความสำเร็จเราจึงมองหาทุกระดับชั้นในการหาผู้สืบทอดธุรกิจครอบครัวมากกว่าคนคนเดียวครับ หลายครอบครัวถึงตรงนี้แล้วก็คงจะมองหาเครื่องมือในการจัดการเรื่องนี้แน่นอนธรรมนูญครอบครัวจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือหนึ่งครับที่จะเป็นคำตอบในเรื่องนี้เพราะว่าเราจะมีการระบุไว้ชัดเจนว่าโครงสร้างในการเป็นผู้ถือหุ้นนั้นควรจะเป็นอย่างไร Successor ที่จะเข้ามาถือหุ้นนั้นควรจะมีลักษณะอย่างไรมีโครงสร้างอย่างไรยอมรับ อีกเรื่องหนึ่งครับคือเรื่องของคณะกรรมการ บริษัท คณะกรรมการบริษัทนั้นเป็นเรื่องอำนาจในการบริหารจัดการธุรกิจครอบครัวเองลักษณะนี้ก็สามารถที่จะระบุไว้ในธรรมนูญครอบครัวได้ว่า Successor ที่จะมาเป็นคณะกรรมการบริษัทนั้นควรจะเป็นใครควรจะมีลักษณะอย่างไรรวมถึงฝ่ายบริหารด้วยใน C level ว่าควรจะมีลักษณะอย่างไร ถึงตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะบางครอบครัวเองก็จะเลือกที่จะไม่มีธรรมนูญครอบครัวนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะหยิบยกข้อตกลงเป็นลักษณะเฉพาะเจาะจงบางเรื่องได้หรือเราเรียกว่าเป็น self regulation เกิดขึ้นในครอบครัวกันเองบางเรื่องบางราวเท่านั้นผมอยากจะเปรียบเปรยแบบนี้ให้ทุกท่านได้เข้าใจง่ายครับธรรมนูญครอบครัวก็คือบ้านหนึ่งหลังที่มีห้องหลายๆห้องอยู่ในบ้านหลังหนึ่งแม้ว่าจะเป็นห้องทำงานห้องทานข้าวห้องนอนห้องครัว แน่นอนถ้าเรามีธรรมนูญครอบครัวเราก็จะมีครบทุกเรื่องราวอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่บางครอบครัวเองอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องมีธรรมนูญครอบครัว และเลือกที่จะหยิบยกบางห้องเข้ามาตกลงกัน เช่น ห้องทำงาน เพราะนั้นเราสามารถที่จะหยิบยกเฉพาะห้องทำงานมาตกลงกันได้ และปรับใช้เฉพาะในเรื่องเหล่านั้นกันเองครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นคำตอบในการสร้างกระบวนการสร้าง journey ให้การหา successor ได้ประสบความสำเร็จ และมีความ ต่อเนื่องในธุรกิจครอบครัวครับ ถึงตรงนี้แล้วเราคงเข้าใจแล้วว่าความท้าทายในการหา successor ผู้สืบทอดธุรกิจครอบครัวนั้น ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปครับ แต่ความท้าทายที่มีอยู่นั้น เราพยายามจะแก้ไขในเรื่องของการยอมรับ หมู่สมาชิกในครอบครัวทุกๆ คน เราต้องการความเข้าใจซึ่งกันและกันและเป้าหมายเดียวกันครับ และแน่นอนเมื่อเรามีกระบวนการเหล่านี้ เรามีกลไกเหล่านี้ แม้ว่าจะเป็นธรรมนูญครอบครัว แม้ว่าจะเป็นกลไกเฉพาะเจาะจง เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยน successor ได้ตลอดเวลาในอนาคต และองค์กรหรือธุรกิจครอบครัวเอง ธุรกิจกงสีที่จะมีความยั่งยืนนั้น ต้องมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ และนั่นคือความสำเร็จที่แท้จริงในการหา successor ครับ สำหรับลูกค้า SCB Private Banking ที่มีความสนใจในเรื่องการสืบทอดธุรกิจครอบครัว หรือ Successor สามารถขอคำปรึกษาเพิ่มเติมจากทีม Wealth Planning and Family Office โดยผ่านที่ปรึกษาการเงินการลงทุนหรือ IM ของท่านได้เลยนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ